สวัสดีครับ ผมน้อย Channel นี่คือช่วงสาระรายการใหม่ของเรา จริงๆมันก็ไม่ใหม่แล้วแหละ เพราะตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้ว ก็ผมมาทำตามสัญญาครับ ผมได้กล่าวไว้ใน EP ที่ 2 ว่า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรก็เม้นมา ถ้าอยากรู้เหมือนกันเยอะ ก็กดถูกใจเอาไว้ ปรากฏว่านี่ครับ มีคนอยากรู้ R301 vs Flatline มาก มากจนแบบ what ผมไม่เคยเห็นใครกดไลค์ในคอมเมนต์เยอะขนาดนี้มาก่อนนะในชุมชนของผม อยากรู้นัก จัดให้ครับ ไม่ต้องบอกกันนะว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไรกัน เกิดมาสักขนาดนี้ เราไปดูสิ่งที่ต้องเจอกันในวันนี้ดีกว่า มันก็จะคล้ายๆเดิมครับ 1. stat พื้นฐานของปืน R3 และ Flatline 2. ข้อดีของปืนเหล่านี้ 3. ใช้งานยังไง เหมาะกับใคร 4. แสดงความคิดเห็นฉบับของผม และ 5. สรุปให้เพื่อนๆ ฟังแบบเล่นๆ กระชับได้ใจความ 5 หัวข้อนี้ในคลิปวิดีโอ สนใจหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถกดข้ามเพื่อไปดูได้เลยนะครับ ผมได้ปักหมุดเวลาเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และสำหรับใครที่พร้อมจะฟังตั้งแต่ต้น ป่ะ stat พื้นฐานผมจะขอเปิดด้วย R301 ก่อน R3 stat พื้นฐานของเจ้านี่ damage ต่อนัดอยู่ที่ 14 เมื่อยิงเข้าตัว 25 เมื่อยิงเข้าหัว และ 11 เมื่อยิงขา round per minute หรือ RPM คือ 810 ย้ำอีกครั้งครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก RPM มันมีความหมายคล้ายกับ Fire Rate แต่เจ้าตัวนี้มันจะคำนวณได้ง่ายกว่า 810 นั่นหมายความว่าคือรอบต่อนาที ถ้าเป็นวินาทีจะตกอยู่ที่ 13.5 นัดต่อวินาที ก็ 13.5 รอบต่อวินาทีนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่ R3 ทำได้ damage ต่อวินาทีที่ทำได้ เฉลี่ยอยู่ที่ 189 damage ในตารางทางด้านขวามือยังบอก Projectile Speed อีกด้วย ซึ่ง R3 อยู่ที่ 29,000 UPS ค่านี้ยิ่งเยอะกระสุนยิ่งถึงตัวไว กระสุนไวน่าเท่ากับว่ามันย้อยน้อย และถึงตัวศัตรูเร็ว เดี๋ยวค่อยนำค่านี้ไปเปรียบเทียบกับ Flatline พักมันไว้ก่อน การ reload กระสุนแบ่งเป็น 2 แบบ แบบหมดแม็กและไม่หมดแม็ก หมดแม็กจะเป็นอันล่าง Full Reload เวลาก็ตามที่เห็นเลยครับ ถ้ายังมีลูกอยู่ในแม็ก reload จะใช้เวลา 2.4 วินาที ถ้าหมดแม็กจะใช้ 3.2 วินาที ส่วนที่มันเป็นสีฟ้าสีม่วง ก็ตามสีของแม็กมาเลยครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ตอน aim จะลดลง 50% magazine ความจุของ magazine จะอยู่ที่ 18 20 25 28 ไล่มาเป็นสีเลย จากนั้นมาดู pattern ของปืน R3 กันครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าการเดินทางของมันจะไปทางขวา กลับเข้ากลาง และออกซ้ายเล็กน้อย จากนั้นก็กลับเข้ากลางเหมือนเดิม วิธีที่ควบคุมมันง่ายสุดก็คือการลากเมาส์ลง พร้อมกับไปทางซ้ายนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยไอเจมส์อย่าไปสอนเขาสเปรย์ R3 นะมึงเอาตัวมึงให้รอดก่อน คนดูเขารู้กันหมดแล้วว่ามึงอ่ะอ่อน R3 <laughs> โอเค ถัดไปของแต่ง R3 จะมีบาเรลหรือปลายกระบอกปืน เจ้าปลายกระบอกปืนนี้จะช่วยในเรื่องของการหดตัวแนวตั้ง หดตัวแนวตั้งก็คือลดแรงดีดแนวตั้ง หมายความว่ากระสุนจะไม่ดีดขึ้นมาก ทำให้การยิงแบบสเปรย์เนี่ยเราลากเมาส์ลงนิดนึงก็พอ hip fire จะเกาะกลุ่มกันมากขึ้น hip fire คืออะไร หลายคนไม่รู้ครับ hip fire คือการยิงแบบไม่ aim ก็กดยิงเลยอ่ะไม่ได้กดคลิกขวาทำนองนั้น และจากวิดีโอที่เพื่อนๆกำลังสังเกตอยู่ตอนนี้ ตัวที่ใส่บาเรลเนี่ยมันจะเกาะกลุ่มกันมากกว่าจริงๆ scope R3 ที่ใส่ได้คือคูณ1คูณ1คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2คูณ4ของแต่งที่สุดท้ายคือพันท้าย ท้ายปืน ตูดปืน สต็อก อยากเรียกอะไรก็เรียกเลยครับ เจ้าตัวพันท้ายนี้ประโยชน์มันเยอะมาก ลดแรงถีบปืนแนวขวาง ถ้าพูดภาษาคนก็คือตอน aim เนี่ยปืนเรามันจะมีการส่ายซ้ายขวาใช่ไหมครับ เจ้าพันท้ายนี่แหละที่จะมาช่วยลดแรงส่ายซ้ายขวาทำให้ตอนเราสเปรย์เนี่ยสเปรย์ง่ายขึ้น ถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็คือลากเมาส์ลงอย่างเดียว แต่มันก็ไม่ถึงกับนิ่งกิ๊บขนาดนั้นนะ มีส่ายบ้างแต่ว่าส่ายน้อยลง 2. เข้า aim เร็วขึ้น ก็คือการยกเป้าขึ้นมายิงจะทำได้เร็วขึ้น และเมื่อควักปืนออกมาจะควักออกมาได้เร็วยิ่งขึ้น โอ้ มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับของแต่งก็คือ Hop Up Hop Up ตัวนี้มีชื่อว่า Envy Receiver เจ้าตัวนี้เนี่ยมันคือโหมดซิงเกิลครับ ถ้าอยากใช้ก็กด B เปลี่ยนโหมดปืน เมื่อใส่ Hop Up นี้จะทำให้ damage แรงขึ้น fire rate ต่ำลง ใช้กระสุนมากขึ้นอีก 1 ลูก ดูตารางที่ผมแปะให้ได้เลยครับทุกคน damage 35 เมื่อยิงเข้าตัว 61 เมื่อยิงเข้าหัว และ 26 เมื่อยิงขา ส่วนหมวกแต่ละสีก็ damage ตามภาพเลยครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยคือจำนวนนัดที่ต้องยิง อย่างเช่น ถ้าเกราะขาวยิงตัวจะต้องใช้ 5 นัดในการปลิดชีพทำนองนี้ครับ แต่มันไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ จบสำหรับ R3 ทีนี้มาต่อในส่วนของ Flatline บ้าง มันจะเร็วขึ้นนะ damage ต่อนัดอยู่ที่ 19 เมื่อยิงเข้าตัว 33 เมื่อยิงเข้าหัว และ 14 เมื่อยิงขา round per minute หรือ RPM อยู่ที่ 600 นัดต่อนาที คิดเป็น 10 นัดต่อวินาที ดังนั้น damage per sec ก็คือ 190 ตรงตัวมาก ๆ ครับ คำนวณง่าย ๆ เลยอันเนี้ย Projectile Speed อยู่ที่ 24,000 UPS ความจุลูกกระสุนอยู่ที่ 10 25 28 และ 30 ตามลำดับ C Max เลยครับ ส่วนการ reload ด้านบนแบบไม่หมดแม็ก ด้านล่างหมดแม็ก ยกตัวอย่างอย่างแม็กธรรมดา 2.4 สำหรับไม่หมดแม็ก และ 3.1 วินาทีสำหรับหมดแม็ก ความเร็วที่เสียขณะ aim คือ 50% ข้อมูลเบื้องต้นจบครับ ทีนี้ไปดู Recoil Flatline กัน จากที่เพื่อนๆเห็นลักษณะของมันจะเป็นเส้นทะแยงเบ้ออกไปทางด้านซ้าย วิธีการคุมอย่างง่ายคือการดึงลงทางขวาทะแยงลงไปทางขวานั่นแหละ หรืออีกอย่างหนึ่งที่กำลังฮิตกันนั่นคือสเปรย์เป็นวงกลม อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ ผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วอยู่รอบหนึ่งรวมถึงบอกวิธีทำด้วย ยังไงถ้าสนใจผมแปะลิงก์เอาไว้ใต้คำอธิบายวิดีโอนี้ หรือที่เราเรียกว่า description นั่นแหละครับ ถ้าสนใจนะเข้าไปดูได้เลย ถัดไปของแต่ง Flatline ไม่มีบาเรลมี scope ซึ่งก็เหมือน R3 เลย คูณ1คูณ1คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2คูณ4พันท้ายและ Envy Receiver อันนี้คงต้องอิงตารางเหมือนเดิมครับ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น damage ต่อนัดอยู่ที่ 43 เมื่อยิงเข้าตัว 75 เมื่อยิงเข้าหัว 32 เมื่อยิงขา ส่วนถ้าเกิดใครสนใจตารางนี้จริงๆ วิธีดูง่ายมากครับ ทางด้านซ้ายมือสุดคือส่วนที่ถูกกระสุนยิง ไม่ว่าจะเป็นหัวไม่ใส่หมวก ใส่หมวกเลเวล1 2 3 4 ยิงตัวและขา ช่อง 2 คือ damage ที่สร้างได้ และหลังจากนั้นคือจำนวนกระสุนกี่นัดที่ใช้ยิงให้ศัตรูล้ม มันจะแบ่งเป็นสีเกราะครับ ด้านบนเนี่ยไม่มีเกราะ เกราะขาว เกราะฟ้า เกราะม่วง และเกราะแดง สมมุติตัวอย่างง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าผมเนี่ยเลือกยิงตัวกับศัตรูที่ใส่เกราะม่วง ผมต้องยิงกี่นัดล่ะ ก็เปรียบเทียบไปลากเส้นโป๊ะปะโป๊ะปะหลงจง จากตารางก็คือใช้ 5 นัดครับ และเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของตาราง R301 ไว้ด้วยละกัน ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแบบโหมด auto ส่วนทางด้านขวาจะเป็นโหมดซิงเกิลที่มี hop up เพื่อนๆก็ลอง pause ดูได้เลยนะ ถ้าสนใจ ส่วน Flatline auto ก็มีเช่นกัน อย่างที่บอกครับ ถ้าสนใจ pause ดูได้เลย ถัดมาในส่วนของข้อดีของปืนจำไว้เสมอครับ ผมจะไม่พูดถึงข้อเสียของปืนเหล่านี้ ให้รู้ไว้ว่าข้อดีที่ผมจะพูดของปืนหนึ่งจะเป็นข้อเสียของอีกปืนหนึ่งโอเคไหม R3 pattern การสเปรย์จะคุมง่ายกว่า มีบาเรลหรือของแต่งที่เป็นปลายกระบอกปืน ดังนั้นมันยิ่งช่วยลดแรงถีบของปืนแนวดิ่งอีก แถม hip fire เนี่ยเกาะกลุ่มกันมากขึ้น fire rate สูง นั่นทำให้การต่อสู้ระยะใกล้จะได้เปรียบมาก เพราะส่วนใหญ่ระยะใกล้จะไม่ค่อยได้ aim กัน จะเน้นการยิง hip fire มากกว่า ระยะไกลก็ทำได้ดี เพราะด้วย projectile speed ที่มันสูงถึง 29,000 UPS เจ้าค่านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกยิ่งเยอะยิ่งดี กระสุนมันย้อยน้อย แล้วก็ไปถึงตัวศัตรูเร็ว แถมข้อสุดท้ายครับ iron sight ดี ไม่เกะกะตา ในตอนที่ยังไม่มี scope เนี่ยก็สามารถใช้ iron sight หรือว่าศูนย์เล็งธรรมดาพอเล็งได้อยู่ Flatline damage สูง เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า Flatline เนี่ยเป็นปืน AR ที่ damage สูงเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียว ด้วย damage 19 เมื่อยิงเข้าตัว เราใช้เพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นในการยิงคนตัวเปล่าๆ 6 นัดจริงๆครับ เท่านั้นยังไม่พอด้วยขนาด magazine ที่ใหญ่ถึง 30 ตอนใส่แม็กม่วง มันทำให้ปืนนี้เนี่ยได้เปรียบในเรื่องของจำนวนลูกกระสุน และอย่างสุดท้ายคือพร้อมเล่นไวกว่า ขยายความให้ครับคำว่าพร้อมเล่นไวกว่าเนี่ยคือด้วยจำนวนของแต่งที่มันน้อยนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องหาของแต่งให้มันเยอะ ดังนั้นที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าเจอปืนนี้ตอนต้นเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แจ่มมากๆ ถัดไปเหมาะสำหรับใครและใช้งานยังไง R301 ใช้งานได้ทุกระยะ เรียกว่าเป็นปืน AR ที่โคตรจะสมดุลที่สุดในเกมแล้วแหละ ผู้ใหญ่ลูกเล็กเด็กแดง มือใหม่มือโปร ความยืดหยุ่นเนี่ยมันโคตรจะสูง เป็นได้ทั้งปืนหลักและปืนรอง ใกล้กลางไกลครบเครื่อง ผมไม่รู้จะบรรยายสรรพคุณยังไง ให้มันดูโอเวอร์ไปมากกว่านี้ แต่มันดีจริงๆ เป็นปืนที่เหมาะสำหรับทุกคน จะเข้าคนแรกคน 2 คน 3 ใครก็ได้ครับ คือใช้ได้หมดจริงๆ Flatline damage ที่รุนแรงและ fire rate ที่ต่ำกว่าปืนประเภทเดียวกัน จึงทำให้ Flatline ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการใช้เป็นตัวเปิดตัวแรก หรือเรียกง่ายๆว่าสายระยะประชิด ซึ่งจะใช้ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าจะให้เหมาะที่สุดแล้วดึงประสิทธิภาพมันดีมากๆ ดีที่สุดก็คือการเล่นเป็นคนคุมจังหวะ ได้ทั้งกลางค่อนไปถึงไกล หรือจะเลือกเข้าเป็นคนที่ 2 ของปาร์ตี้ก็ได้ และถ้าตั้งใจ aim หรือ focus aim ไม่กี่นัดเนี่ยก็คือสามารถพลิก fight ช่วยเพื่อนที่เข้าไปดมกระสุนตอนแรกได้อย่างแน่นอน ต่อไปแสดงความคิดเห็นฉบับของผม นี่สิ สิ่งที่ผมรอคอย ผมจะพูดจากความรู้สึกและประสบการณ์ของผมทั้งหมด ทั้งหมดจริงๆครับ และมันอาจจะมีอารมณ์ร่วมลงไปด้วย หากผมพูดไม่ถูกใจเพื่อนๆ ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ ผมจะพูดถึง Flatline ก่อนละกัน เพราะว่าผมเอา R3 ขึ้นมาพูดก่อนบ่อยแล้ว จะได้balance กันหน่อย โอเคไหม Flatline ความรู้สึกของผมมันเหมือน AK ของเกมอื่นๆเลย เหตุผลที่ผมคิดแบบนั้นจะมองว่าผมบ้าก็ได้นะ ผมคิดว่าเกม Apex Legends เป็นเกมยุคแห่งอนาคต ซึ่งมันคืออนาคตจริงๆ และสังเกตที่ชื่อของ Flatline ครับ มันใช้ชื่อเต็มๆว่า VK 47 Flatline มันไม่แปลกใจเลยที่ทำให้ผมคิดแบบนั้น วาดภาพตามในหัวนะ ผมไม่รู้ว่าชื่อพื้นฐานของ AK เนี่ยมาจากไหน ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมแบบนี้นะ ผมก็รู้จัก AK เลย แล้วไอ้เจ้ารหัส AK เนี่ยแหละ เพื่อนๆลองไล่ไปดู AK BK CK DK ไล่ไปจนถึง VK ใช่ครับ VK ถ้าเทียบ A ไปจนถึง V มันคือการนับไปข้างหน้า นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมคิดว่าต้นแบบของ Flatline มันคือ AK47 ซึ่งผมก็ไม่รู้เพื่อนๆได้อะไรจากเรื่องนี้ แต่อย่างที่ย้ำเสมอครับ น้ำเนี่ยผมชอบเล่าเพราะมันสนุก <laughs> โอเค ซีเรียสบ้างแล้ว Flatline ในความรู้สึกผมมันคือปืนหนักปืนหนึ่งเลย ถึงแม้มันจะอยู่ในหมวดของ AR ความรู้สึกของผมมันค่อนข้างไปทาง AR กึ่งๆ ปืน LMG เนี่ยนะ ถ้ามองลึกลงไปอีกมันคล้าย Spitfire มาก แบบมันคล้ายเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เพราะว่า damage ที่เท่ากันแล้วก็ทำให้อดคิดไม่ได้เนอะ cap mag ก็ใหญ่ด้วยเหมือนกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือคลิปล่าสุดที่ผมได้ทำเปรียบเทียบโวลกับ R9 ไป ไอ้เจ้า Flatline เนี่ยมันเหมือนเป็นโวลเลย ถ้าหลับตาแล้วนึกภาพนะโวล damage แรงกว่า ยิงช้ากว่า มันเหมือนกับว่าผมแค่เปลี่ยนจากการที่ผมวิเคราะห์ปืน SMG เนี่ยเป็น AR แต่เนื้อหาเนี่ยมันยังเหมือนเดิมเลย งงไหมทุกคน เท่าที่ผมจะสื่อก็คือเหมือนกับว่า Flatline เนี่ยมันคือโวลแห่ง AR ผมพูดแล้วผมยิ่งงงว่ะ ทุกคนเข้าใจปะ <laughs> เลิกเปรียบเทียบแล้วกัน Flatline ผมมองว่าเป็นปืนที่เหมาะกับระยะกลางจริงๆคำว่ากลางคือกลางจริงๆครับ การต่อสู้ระยะใกล้ส่วนใหญ่แล้วคนจะเลือกยิงแบบ hip fire แล้วพอ Flatline มันไม่มี barrel เนี่ย hip fire มันก็หวังผลได้น้อย แต่มันได้นะ แต่มันได้น้อย แล้วถ้าตัดสินใจจะ aim เพื่อสู้ ก็สูญเสียความเร็วการเคลื่อนที่ไปอีก 50% แทบจะเป็นเป้านิ่งให้มันยิงเลย ดังนั้นผมเลยคิดว่าการต่อสู้ระยะใกล้ Flatline เสียเปรียบมากๆ เว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะชำนาญปืนนี้จริงๆ ระยะใกล้ค่อนไปถึงกลาง Flatline เริ่มทำได้ดี อย่างที่บอกข้อดีกันไปครับ พอมันไม่มีบาเรลการยิงระยะใกล้ค่อนกลางมันต้อง aim อยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงมีความสมบูรณ์แบบในตัวของมันเองในระยะนี้ หมายความว่าจะใส่ของแต่งหรือไม่ใส่ก็แทบจะไม่ต่างกันมากในความรู้สึก แต่ในเชิงทฤษฎีเนี่ยต่างกันแน่นอน ระยะกลาง ระยะนี้เป็นระยะที่ผมมองว่ามันคือระยะเก่งของ Flatline เลยแหละ ส่วนตัวผมตอนเล่น Flatline มักจะใช้คู่กับคูณ 3 ถ้าต้องยิงในระยะกลาง ระยะนี้หวังผลกับ Flatline ได้มากที่สุดอย่างที่ผมบอก แต่ถ้าไกลไปมากกว่านี้เนี่ยจะเป็นการเสียเปรียบของ Flatline แล้วครับ เนื่องด้วย Projectile Speed ที่ต่ำทำให้กระสุนถึงตัวศัตรูช้า และกระสุนมันย้อยด้วย โอกาสที่มันจะยิงโดนเนี่ยยากมากๆ แต่มันก็ถูกแก้ไขด้วย Hop Up Envy Receiver ผมไม่ได้จะบอกว่ามันเพิ่ม Projectile Speed นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราผันตัวจากการเป็นปืนสเปรย์ไปเป็นปืนเคาะทีละนัด มันจะทำให้เราจับจังหวะหรือกะจังหวะได้ดีมากขึ้น ถ้าปืนลองไม่ใช่ปืนที่ยิงไกลได้ Hop Up นี่แหละครับที่ตอบโจทย์มากที่สุดในระยะไกล damage ที่รุนแรง fire rate ที่ต่ำมาก การจับจังหวะนัดต่อนัดจะง่ายขึ้น ถึงแม้จะยิงพลาดนัดแรก ยังไงก็แล้วแต่นัดต่อไปเนี่ยต้องเรียกสติกลับมาแล้วยิงอีกรอบแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งก่อนจะจบ Flatline ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังฮิตกันอยู่ไหม ตอนที่เราไม่ใส่ hop up เนี่ยแล้วเลือกยิงแบบซิงเกิลการยิงทีละนัดแบบรัวๆให้นึกถึง Hemlok เอาไว้ครับ การยิงซิงเกิลของ Flatline เป็นอะไรที่โคตรดีและน่ากลัวมาก เนื่องด้วย fire rate มันไม่ได้สูงมาก เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรัวนิ้วจนเกินไป การยิงแบบซิงเกิลแต่กดทีๆวิธีกระสุนมันจะดีดน้อยกว่าแบบ auto แต่ที่สำคัญมันเมื่อย โคตรป๊าป๊าหมาหมาเมื่อยเลยเอาจริงๆ <laughs> ถ้าใครหลายคนยังไม่เคยลอง ผมแนะนำให้ลองนะ แล้วจะรู้สึกถึงความสนุกที่ Flatline เนี่ยมอบให้ แต่ถ้าเกิดเคยลองแล้วไม่ชอบไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ แต่ถ้าเกิดมันติดใจแบบลองปุ๊บแล้วโอ้ยเชื่อดีจังวะเจมส์สิ่งที่ผมอยากจะเตือนครับ ให้ระวังเลยก็คือ 1. ระวังเมาส์จะไปเร็วกว่าปกติ ก็คือเสียแหละเอาง่ายๆ <laughs> เพราะตอนที่เราเก่งแล้วเรายิงทีละนัด มันกดรัวๆพอกดรัวๆบางทีมันใส่แรงเข้าไปมากขึ้น แล้วไม่รู้ตัวหรอกว่าเรากดไปแรงแค่ไหน เพราะตอนที่เรายิงเนี่ยมันโฟกัสอยู่ ใช่ก็ระวังกันด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อย การเล่นเกมเนี่ย <laughs> มันควรจะสนุกเพลิดเพลิน และร่างกายไม่ได้รับผลกระทบ แล้วก็อันนี้ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันสำหรับเรื่องของ scope Flatline Iron Sight มันโคตรจะเน่า คือเน่ามาก น่าเกลียดมาก ผมแทบจะมองไม่ค่อยเห็นเลยทุกครั้ง ถ้าไม่มี scope สำหรับ skin ปกติ แต่หลายคนก็คงจะทราบว่า skin Battle Pass Season 4 มันเปลี่ยนสูตรเล็งให้สามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้น แต่ผมขอร้องครับ ขอร้องเพื่อนๆเลยอย่ามองว่ามันเป็นการ pay to win มันคนละอย่างกันเลย ปัญหาตรงนี้ Iron Sight เน่าๆ มันแก้ไขได้ด้วยอะไรรู้ไหมครับ scope ใช่ scope มัน drop ตามพื้น ใส่ได้ หมดปัญหาเรื่องนี้ จบ Flatline ไปต่อที่ R3 เจ้า R3 ผมให้ความรู้สึกว่ามันคือ M4A1 ของเกมอื่นๆเลย เนื่องด้วยมันได้ทั้งใกล้กลางไกล มันทำได้หมดทุกรูปแบบด้วยความที่มันเป็นปืนโคตร balance มันสามารถใส่ของแต่งทุกอย่างที่เกมให้มันใส่ได้อะนึกออกปะบาเรลพันท้าย hop-up mag scope จะบอกว่าครบเครื่องมันก็ไม่เกินจริงหรอกครับ และยืนยันได้อีกสิ่งหนึ่งก็คือการปรับ patch note ทุกครั้งที่มีการอัปเดต patch สำคัญสำคัญ เราจะไม่ค่อยเห็น R3 อยู่ใน note patch เลย เว้นแต่ว่ามันเป็นผลกระทบร่วม ยกตัวอย่างล่าสุดก็คือการปรับตัวคูณ Headshot Headshot AR ทุกชนิดลดลงจาก 2.0 เป็น 1.75 เหตุผลก็คือมันย้ายปืน G7 Repeater พวกที่มันเป็นปืนกึ่งๆเคาะเนี่ยมันย้ายไปอยู่ Marksman หมดเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ R3 ไม่ได้โผล่เข้า patch note อีกเลย ดังนั้นเข้าใจมันได้เลยว่าเจ้านี่เนี่ยโคตรจะ balance แต่ทว่าความ balance นี่แหละคือความบรรลัย วงเล็บว่าของผม <laughs> ทุกคนมักจะรู้ดีและเข้าใจตามๆกันว่า ปืนยิ่งนิ่งยิ่งดี ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่สำหรับผม ปืน R3 สำหรับผม ถือเป็นปืนที่ยิงยากมากที่สุดในบรรดา AR ทั้งหมด ถ้าไม่นับรวม Hemlok เป็นปืนที่ผมใช้แล้ว คือมันยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ด้วยความที่มัน balance ด้วยความที่มันนิ่งกริบทำให้ผมไม่สามารถควบคุมมันได้ ถ้าเป็นภาษากีฬาจะเรียกว่าขาตายก็ได้ มือผมเนี่ยมันจะไม่ขยับเพราะมันนิ่ง แล้วทีเนี้ยศัตรูมันไม่ได้อยู่นิ่งกับเราไง พอศัตรูเคลื่อนที่ปุ๊บทำให้ผม react ไม่ทันในเรื่องของการขยับเมาส์ แล้วพอมันยิงไม่โดนโมเมนตัมของผมก็เหวี่ยงไปหาฝั่งนู้น บ่อยครั้งมากที่ผมจะเป็นแบบนี้ บ่อยจริง ๆ และภายหลังก็คือทำให้ผมแตกพ่ายกับ R3 แต่วิธีแก้มันก็มีเช่นกันสำหรับผม ถ้าผมต้องการใช้มันจริง ๆ ผมจะแก้ไขปัญหาด้วยการใส่ scope ที่ใหญ่ขึ้น การใส่ scope ที่ใหญ่ขึ้นจะทำให้เราต้องคุมเมาส์มากกว่าเดิม เอาง่ายๆก็คือมันจะขยับเยอะขึ้น นี่คือวิธีแก้ของผม แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆด้วยว่าเป็นแบบผมหรือเปล่า ถ้าไม่ก็ไม่ต้องทำครับ และผมก็จะขอสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับ R3 vs Flatline ทั้งสองปืนนี้เนี่ยเหมือนมันคือ R9 vs Volt ในฉบับ AR เลย ปืนทุกปืนมีข้อดีของมันแตกต่างกันออกไป ไม่ใช่ว่าปืนนี้จะครองโลกเสมอ เว้นแต่บ้า Spitfire นี่แหละ ใช้กันเก่งจริงๆ <laughs> อัดอั้นส่วนตัวครับ ผมย้ำตรงนี้อีกสักรอบแล้วกัน ชื่นชอบปืนไหนใช้ปืนนั้นเถอะครับ ใช้ให้มันมีความสุข และถ้าเรายิงได้อันนั้นเนี่ยคือโบนัสของความสุข หากแต่เราใช้ปืนที่ไม่ชอบ ยิงได้มันก็เฉยๆ เหมือนเช่นผมที่ชื่นชอบ Wingman ผมรู้ว่าตัวผมเนี่ยยิงไม่ค่อยโดน แต่ก็ยังใช้ เพราะมันหล่อเท่ไง นั่นแหละครับ ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับเนื้อหานี้ อย่ายึดติดกับสิ่งที่คิดว่าดี มองหาสิ่งที่ชอบ ค้นหาอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นตัวผม อันนี้สาระนะ ทุกคน R3 ผมมักจะยิงได้แย่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามได้ scope ที่มันใหญ่ขึ้นกว่า Iron Sight มันจะกลายเป็นอีกแบบ เพราะอย่างที่บอก scope ยิ่งใหญ่การควบคุมเมาส์ก็ต้องเยอะขึ้น ทุกอย่างมันมีวิธีแก้ของมันอยู่ในตัวเกมอยู่แล้ว เราแค่ไม่ยอมแพ้ เลือกหาวิธีลองผิดลองถูกกับมันไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วจะค้นเจอว่าทั้งสองปืนนี้เป็นปืนที่เป็นมิตรกับเรามากๆเลย หมดจริงๆแล้วครับสำหรับสาระ ก็ถ้าเกิดชอบสามารถกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจได้เลย หรือถ้าเกิดผลงานของผมมันดีสุดๆ อยากจะแชร์แชร์ได้เลยครับ ตามกลุ่มต่างๆ หรือจะบอกเพื่อนปากเปล่าก็ได้ว่า บักฮัมน้อยมันสุโกยเดซึเน่ <laughs> ก็ว่าไปนั่นเนาะโอเค ตอนหน้าเนี่ยอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม ถ้าคิดเห็นเหมือนเพื่อนๆ คนอื่นๆ ก็แค่กดไลค์บอกผมไว้ ผมจะได้นำมาทำให้สำหรับวิดีโอต่อไป และวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ